สวัสดีค่ะ
เดียวนะครับ หลังจากเมื่อกี้
เอา
จากนั้น
ไปแล้วขึ้นมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังคาใจอยู่เว้ยเนาะต้องกลับมาเคลียร์ให้รู้
รถใคร
หูสลาว่าแล้ว
เรื่อง
โอ้
ดงด้วยดงด้วยไปของน้ำ
ดงโดยดงโดยไปแล้วผู้
ป้ามาชุดขาวเลยนะคะวันนี้
เอาตามเสาตามเสา
โอ้ยมีเวิร์กเลย
โอ้ยคนหล่อ
ให้ใส่กางเกงขายาวไม่ใส่ใส่ขาสั้น
อ่า
เอาคนขี่ลายพี่ยางทุกคนลูกหน่อยว่ะ
ลุงรีบไปไหน ลุงรีบไปไหน
เข้าห้องน้ำค่ะ
คนขี่ลายคนขี่ลาย
โอ้โอ้ย
ไม่ยางละบาทนี่
ยังมานี่ก็เห็น
ฮะ
คนกินไล่ไปน้ำหลัง
นี่ถือถือกล้องไว้ผ้าทุเรศทุเรศถือไปแท้ดอก มีอะไรกินไหมในบ้านอ่ะ
มีกล้วยมีกล้วย
ไม่มี
ฮะกลับกล้องมา
มีกล้วย
แล้วมันบอกหิว
กล้วย
เมื่อกี้ขึ้นมามันอุบัติเหตุไงเมื่อกี้
อ่ะ ใช่
รอ
อ๋อใช่
ต้องนานแล้ว
เออ
ตั้งแต่เช้าป่ะ
แล้วเขาเขากำลังเอาขึ้นพอดีก็เลยรอ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
รถปาล์มใช่
คิว
อืมรถปาล์ม
ไหมป้า
ใช่
ขอทะเบียนหน่อย
ฮะ
ไม่ได้ดู
ทะเบียนหน่อย
ไม่ได้ดูทะเบียนเลยดูแต่เขา
รถ
เจ็ด
เอาปาล์มขึ้น
ไปจอย
เจ็ดศูนย์หกเก้าเก้าหนึ่ง
เออ
เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยว
อะอะไรนะ
ทำไมมันต้องลงท้ายด้วยเก้าหนึ่งสัก
โอเค
แล้ว
มาแรกนี่ล่ะ
เก้าเก้าหนึ่งใช่ไหม
สีเขียวเรือ
โอเคดีนะไม่ใช่เออเออ
เออหนึ่งเก้าหนึ่งกับอะไรดอก
อ่า
อีกแล้ว
เออ
อันนี้ก็รอ
เอาซุมซุมเจ้ามาเขาเจ้ายังบ่ยกกันวะ
ยังกำลัง
ยังกำลังเอา
ยัง
รถรถกำลังไปเนาะ
ปาล์มออก
เอาละปาหมอ
ต้องข่อยไปเขาเจ้ายกก็เลยได้จอดครับ
ฮะ ไปใช่มา
ใส่กางเกงหยังอะคือใหญ่แท้
ไปส่งของ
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 ต่างประเทศ
อะ
อ๋อนึกว่าไปอู้งาน
ใส่กางเกงหยังคือใหญ่แท้
นึกว่าไปอู้งานแล้วไปเจออุบัติเหตุ
โอ้ยกางเกงอีหยังคือใหญ่ก็ดอก
ไอ้พยาย โยข่อยคนหน่อยก็มาใส่เกงใหญ่
เป็นไงเป็นไง
มันเป็นสไตล์นี้
ๆฮะ
เป็นไงเป็นไงแกล้งเขานะ
เฮ้ย
โอ้ยอย่า
แกล้ง
ป้าป้าดูสีผมก่อน
บังเดี๋ยวเอาแล้วกิน
เออ
โอ้
เห็นว่าแกล้งเขานะ
ย
เออแก๊งเขาแก๊งเขาแก๊งม่วง
ป้า แกล้งเขา
ค่อยเข้าแกล้งได้แล้วนี่
แก๊งม่วง
อื
ได้
ม
สงสัยจะได้ไล่แก๊งนี้ออกจากงานแล้วแหละ
ดูพี่นาที
เอามาสร้างมาแท้
เอาไม่ได้นะ
มันไม่เกี่ยวกัน
เอาให้ป้าแตนมั่ง
อันนี้แก๊ง อันนั้นสีม่วง อันนี้สีเหลืองแก๊งอะไรเนี่ย
เออ
อ่ะแกล้งคนเดียว
แก๊ง
ไม่มีแกง
ไม่ไม่มีแกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีแกล้งจะอยู่จะอยู่แล้ว
แก๊งคนเดียวเขารู้แล้วว่าแก๊งอะไร รู้แล้วว่าเจ้าเป็นแก๊งอะไรวันเนี้ย
แก๊ง แก๊งอะไร
เออ
เออ เออ อะไรอ่ะ
มีการมีความสิครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
แกล้งอะไรก็อยู่ในใจนี่แหละ
เอ
อ่า
เออ
เพื่อ
อ
นี่เหลือง
เพื่องานเราข้างหน้า
ฮะ เหลืองเออเฮ้ออะไรเนี่ย
เพื่องานเราข้างหน้าอยู่เฉยๆ
โอเคค่ะทุกคนก็ นี่ก็มาทักทายมาแวะเข้า
พลักแว่นตาไปเด้อ
เฮ้ยเด้
หืม
มาแวะเข้าห้องน้ำ
พลักแว่นตาไป
ไม่รู้แล้วค่อยเป็นสายลับ
เป็นตาไผ
แว่นตาเขาซื้อมา
สายลับ
อืมในบ้านกกอก
อืม
เขารู้จะเป็นทั้งสายลับทั้งสายสืบ
เออ
อืมใช่
เอ
ทั้งสายเสมอ
อ
ใช่เนี่ยเนี่ยคนนี้เราจะทำให้ทุกอย่าง
จะงามงามบอซาค่ะเจ้าเนี่ย
อืม
คนไม่ได้คิดอย่างแหมกินเขาวแล้วก็นอน
อืม
ชอบชอบ
อันนี้จะเดินทางไปมุกเลยบ่เนอะ
ชอบตรงนี้แหละกินข้าวแล้วก็นอนไม่คิดอย่าง
ฮะ
เราไปมุกเลยบ่
แหม
ไป
มาแล้ว
บ่ไปสิให้ไปอยู่ไสสัน
เราไปเลยบ่
ไปกับไปพร้อมเพิ่นแหละ
เลย
อืม
เปิดเครื่อง จะที่ดีไว้จะได้ไงไปคิด
เด้
มันจะทำคิ้วซะหน่อยเดี๋ยวหนังไทย
เอ๊ะ
ชื่ออะไร
ปากเป็นผู้ฉีดนะ
เยอะเยอะ
ทาลิปสติกไง
ว่าเจ้าคือเห่าเนี่ยเจ้าคิดอย่างดู
เชื่อมเล็ก
คิดฮอตคอยบ่
แหมมีกินละมุดด้วย
สุดยอดต้องรับมุกในทันเด้อ
มาด้านนี้
เออกินละมุดด้วย
กุญแจไม่ได้อยู่น้ำคอยนี่แม่เฮาเป็นคนตำหนัก
เอาไว้อะไร
เจ๊เขาเหรอ
ก็คือคือหนาวแท้สาวเอ็นนะกว่าฮอตผู้เฒ่า
อ้าว ก็มีทนายดีด้วยอ้า
เอามันลืมพยายามหนาวแล้วมันนี้เย็นแล้ว
เขาอยู่ในห้องแอร์
ว เออ ก็มีทนายดีด้วย
เขาอยู่ในห้องแอร์ค่อยก็เลย
อันนั้นแล้วมันบ่ช่วยชาติพัฒนา
รู้ได้ไงดี อ้าว
ถือไว้
เฮ็ดห้องเอ
ดูแค่ภายนอกก็รู้แล้วว่าดีแค่ไหนใช่ไหม
ต่อไป ต่อคลิปนี้ให้เสร็จก่อน
นี่ตี
อืม
ถึงนานนะ
อาใช่
ฮะ
อาใช่
อ่าขออนุญาตยัง ขออนุญาตยังอ้าวอ้าว
สีหน้าเด้อ
เอาตายแล้ว โดนแล้ว
ขออนุญาตถ่ายยังเอาเร็ว
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
อันนี้ขออนุญาตยังเนี่ย
ยัง
อะ
ลืม
อะไรนะ
ลืมย่าลืม
จะพาเข้าวัดจะได้เจอ
โอ้คือหูจักคือหูจักแท้วะ
จะได้เจอสหายเก่า
อ่า
แล้วเจอสหายเก่า
คือหูจักความแท้
นี่สีครับ
โอ้โมโมโม
ฮู้ฮู้ว่าเพิ่นสิมาเด้อหั่นเนาะ
งามไม่สางซา
เกิดอะไรขึ้นกับใหญ่หรอ
แม่นวะ
ฮะ
แล้วเกิดพี่สางมาเว้าซื่อๆกับมาหาว่าเกิด
ฮู้ว่าเพิ่นสิมาแม่นวะ
เกิดอะไรขึ้นกับลองใส่วิกสีเหลือง
ครับผมด้านในเลยครับ
คอยละมาไล่สดเป็นชั่วโมงอยู่หันน่ะ เจ้าก็เห็นคอยดอก
นะต้องไปอยู่ใส่
มานั่งไล่สดอยู่นี่นี่นี่
โอ้วันนั้นน่ะเหรอ
วันสกี่ชั่วโมงแล้วก็ลงมาเนี่ย
ตัว
อ้าว
พอดีค่อยจะ
เอ็ม
ผู้พัน
เข้าบ้านนะเห็นรถเจ้ามาพอดี
โอ้ตรงผมผมก็หล่อเนี่ย
เออ
ห่วงครับบ่
อืม
แจ่มเลยบ่
เออ
อืม
ลงสีมันเขาหน่อย จะได้เข้าแกง
คือเดียวเลยอ่ะ
ซื้อสีมาเดี๋ยวเราทำให้
อ่ะแล้วบอสแก
จับประแตนนี่น่ายอมเขา
ไม่ลง
คนต่อไป
ฮะ
พอจะจับมัดแขนมัดขาทั้งเจ้าหยุ่มเลยเด้อ
มี
ลาย
เอาสีดำ
ไม่ใช่ย่อมย่อมสี
ต่อไป
เน่เน่
ขาว
เอาเอา
เน่เน่
เป็นหยังคือเจ้าสีขาว
สีไอ้น้ำตาล
ฮะ
เอาสีช็อกโกแลต
โอ้นางพญางูขาว
มี
เออ
มีแก๊งแล้วนี่ควายสีดำคือกันนี่แก๊งนี้
เป็น เป็นนางพญาผมขาว
อืม
ย้อมย้อมสีขาว
เออจับป้าเต็นยอมสักวันหนึ่ง
โอเคเด้อแอดมินรับรู้แล้วแมันวะ
คำเลย
รับรู้
พี่แอนรับรู้แล้วใช่ไหม
แต่ขอให้ป้ารับได้นะ
ใช่
เออ
เรารับรู้
พวกเรารับรู้แล้วเจ้าจะรับได้ไหม
รับได้ผมค่อยนะรับได้หมดเลยอะ
แมนตี
เอาสีแบบมันออกเทาๆจังหน่อยนะหรือเอาขาวโบ๊ะเลย
อันนี้ก็ดีแล้วเนี่ย
เออเอาสีเอาสีคือเมื่อ
ฮะ
ดีแล้วหางหางสี
วานนี่บ่
ฮะ
แล้ว
เอาสีคือเมื่อวานนี่บ่
เออเอาวะ
สีเผือ
เมื่อวานนี่นะ
อืมสีออกเทาๆจังหน่อยนะ
เราทำให้ได้หมดนะ
เออสีเท่าๆเนาะ
เนี่ยของนุชเรายังทำได้
งามไหมคอยวะ
สีเท่าดำน่ะ
แล้ว
แมน
สีนั่นสีควันบุหรี่นะ
แมนงาม
เอ้าเจ้าเขาสีคนบุรี
จัดไป ชื่อมาเด้อ
แต่ว่าต้องหายาปลูกผมกันให้ผมกันหน่อยพูดให้มันสีงาม
พันพันผมน้อย
โอ้ยเจ้าเจ้าย่อมนะแห่งสิแห่งสิ
ปลูกยังไง
อย่าไปทำเลยมัน
ออร่าออกเลย
บ่
ละเมิด
แมน
ฮะ
อย่ามันจะหมด
อิหยังสิเบิด
ผม
ผมสิเบิด
เอ้ยเบอร์คือเบิร์ดอ่ะ
ไอเห็นไหมเขาย้อมบ่อยๆ ผมเขาล่น
ล่นละบ่เห็นละบ่ว่าล่นน่ะ
เห็นแล้ว
โอ้ย
ไปอยู่ด้วยกันเห็นแต่ผมหล่น
คุณนะ
สีทอง สีหยางหล่น
ป้า
เออ
ฮะ
พรุ่งนี้จะพาสาวเหลือน้อยไปนอนชมวิวอยู่ริมโขง
เหรอ
อื
เออ
ม
อ้าว
ลงคลิปก่อนตอนนี้ไม่มีคลิปเลย
สาวเหลือน้อยกกอกเรา
บ่มีคลิป
มายืนก้มอยู่พี่น้องเอ้ย
ฮะ มาลงคลิปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอะ
ทนายก็รอ๊
อ่ะ
ไปลงคลิป
ก็ไม่เป็นไรเรารู้เพราะเราโตแล้วเราต้อง
โอ้ยแบบคือหอดแล้วครับ
โอเค
ควรแบบไหน
ฮะ
เราก็ต้องเลือก
ไก่หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เรื่องเศร้าเรื่องเศร้าเขาก็ใช้เพลงติ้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 ง
เจ้า เจ้า เจ้าได้แบบ
เหมือน
อ๋อแดดผมมันแจ่มเนาะเอ้ยแอน
เออ
เออ
งามเลยเฮ้ย
แสดงว่ามึงติดตาม
ซ้ำของคอยอยู่
เพิ่นติดตามผมตลอด
แต่มันมืดมืด
ทำเก็บว่า
วันตัวเอ็ดนะค่อยลง
เออผมผมยังไม่ได้ถามป้าจะรอเลยเป็นไง
ก่อนไปมุกดาหารนะคะ ลุงก็แวะมาที่กกอกก่อนเนาะแวะมาเข้าห้องน้ำนะคะ
ครับ ผมดู
ไป
ไปเข้าห้องน้ำ
อยู่
ในการบ่ให้
เมื่อกี้วิ่ง
ให้เบิ่งแหน่
เพราะพอดีว่า
ยากินเป็นไงดีใจไหม
เอ่อแอดชิดอะไป
แจมบ่
นะดีใจไหม
ถามผมตอนเช้า ผมก็ตกใจ เพราะมันเป็นหลาย
โอ้ยเอ็ดเพนหรือวะ
พอเป็นหลายคนปุ๊บ
คอ
มีแอดชิด
โอ้ยตายตายตาย
ว่านเห็นบอกเฮ็ดคือเขาไหมว่าผม
คอเคล็ดแล้วอะเนี่ย
มันได้บ่มีผมสิทธิ์นะนะ
มีมีมีเอ็ดเอ็ดแห้งโพสต์กีนี่นะ
มันแห้งแล้วดังปอดลง
ครับแบบนี้เอง
มันไปตัดผมมันไม่ยอมผมนะ
สวยไหมลุงพันธุ์
เอาไหม
อ่า
เอาบ่
เอาไหม
เอาบ่เขาแกล้งว่าได้นะเจ้านะบ่ยอม
เหงาแล้ววันนี้เอ้า
ได้แล้วเพื่อน
เอาบ
ส่อง่จีส่องเจอแล้ววันนี้
สีอะไร สีอะไรเรา สีอะไร สีดำ
คือคือย้อมตอนนั้นน่ะมันบ่ม่วงแบบนี้
สีหน้าน่วม
อืม
มันม่วงแบบอ่อนๆออกขาวๆจังหน่อย
เออ
ข้อยก็เลยบ่มัก
เห็นไหมเขา
อ๋อ
แล้วก็ซื้อสี
แก๊งสีม่วง
ม่วงมาย้อมทับอีกจากเป็นสีหยังไป
แห้งมืดวันนี้
นี่
มืดตื้อตื้อ
มือตื้อๆเลย
อ่ะจริง
เปลือกมังคุด
ก็เลยกลับ
ๆสามรอบที่สามเนอะนี่นะรอบที่สาม
รอบที่สามก็เลยกลับมารอบนี้ก็เลยจัดเลยนะครับผม
ก็เลยมาถาม
อืม ได้ได้เหมือนกันเลย
กัดสีผมไหม เอาไหม
อยาก จริงๆ ไอ้หนูอยากได้สีแบบนี้แรกๆ
แมนเอาแบบม่วงครับ
แต่มันบ่ได้
แม่พีก็เป็นเหมือนกัน
มันต้องนี่นี่ซาไปอีกจักหน่อยแล้วยังลงสีแว็กเอา
นี่ละ
อืม
มันจะมันจะเคลือบบ่
ผมจะได้ไม่เสีย
ครับ
เออ.